สวัสดียามเช้านะครับที่สมุทรสาครนะครับ จะพามาดูข้าวต้ม อร่อยนะครับที่ร้านปากซอยนะครับนานๆจะได้กินของอร่อยเนาะเข้าเมืองมานะครับเดี๋ยว มาริวิวให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ
สวัสดีค่ะ
เฟื่องฟ้า
เมนูข้าวต้มนะคะเช้านี้
ข้าวต้มปลากระพงอร่อยมากเลยเจ้านี้พี่ซื้อมาให้ตั้งแต่เช้าเลยเรามาที่นี่เราก็เหมือนเด็กนะครับมีพี่คอยดูแลนะครับอาหารการกินยามเช้าเด็กตื่นสายพี่ก็ อะไรนะซื้อข้าวต้มมาไว้รอนะครับ2 วันแล้วนะครับ เนี่ยเราเข้ามาสมุทรสาคร2
ได้กินข้าวต้ม2 วัน
วันแล้วนะครับ
เมนูอร่อยของปากซอยเรา
ปากซอยเรานะครับนี่ไม่ไกล
แม่ไก่เดินไป
เดินออกไปประมาณสัก80 เมตรนะครับเนี่ย
พี่เพิ่นก็กินเหมือนกันมันก็ซื้อมา
พี่เพิ่นจะกินยามเช้ามันไปทำงานวันนี้นะครับเราก็อยู่บ้าน
เช้า ก็เอามาเผื่อน้องด้วย
มาฝากน้องด้วย2 ชุดเดี๋ยวเรามาดูหน้าตาของ ข้าวต้ม
ข้าวต้ม
ปลากระพงนะครับ
ปลากระพงนะคะ
สีสันนะครับนี่ อาหารที่ไม่ค่อยได้กินเท่าไหร่นะ เฟื่องชอบมากเลยของกินฟินเวอร์เลยแบบกลัวจะน้ำหนักขึ้นอยู่เนี่ย ไปกินอะไรก็อร่อยหมด
เพื่อนบอกว่าบอกจะลดไม่เคยลดได้เลย
นี่คือสีสันนะครับ
มีแต่เพิ่ม
เขามีเห็ดด้วยแล้วเนี่ย เห็ดหอม
เห็ดหอมขิง
แล้วก็ขิง
แล้วก็เนี่ยเขาเรียกอะไรนะ
เต้าเจี้ยว หรือกระเทียมเจียว
กระเทียมเจียวแล้วก็มันจะมีแบบ เค็มๆนิดๆแต่เขาเรียกอะไรไม่รู้อะ
มันมีกระเทียมเจียวนะครับนี่นะครับ เราก็มีเขามีแยกนะครับแยกข้าวแล้วก็มีน้ำซุปมาให้เดี๋ยวมาดู เนื้อปลากระพงกันนะครับเนี่ยเขา แล่ยังไงไม่มีก้างเลยนะ สุดยอดเลย เนี่ยครับเนื้อปลากระพงเราเคยกินเมื่อวานนี่แหละ แต่ก่อนหน้านั้นที่อยู่สมุทรสาครก็เคยกินนะครับเจ้านี้แต่ว่า
นี่เขาจะมี
ห่างหายไปหลายปีนี่คือน้ำจิ้มเขาจะให้เต้าเจี้ยวมาแล้วก็
น้ำจิ้มตัวนี้ น้ำเจียว
มีพริกน้ำปลาไหม
มี
นะฮะ
แล้วคนชอบก็เติม
แต่ถ้าผมเป็นผมเนี่ยผมจะกินใส่แต่เต้าเจี้ยวนี่จบเลยนะครับ
นี่ น้ำส้มชุดของเขา
น้ำส้มนะเนี่ยแล้วแต่ใครชอบแต่ว่าน้ำซุปเขาเนี่ยใช้ได้เลยนะครับอันนี้พี่เขาซื้อมาตอน8 โมงตอนนี้ก็เกือบ9 โมงมากินได้เลยนะครับ เพื่อนเลี้ยงเด็กหน่อย2 คนได้มานี้ <laughs> เดี๋ยวดูของเฟื่องนะครับเนี่ยเขาจะแยกชุดมาอย่างนี้นะครับเนี่ยมีเห็ด แล้วก็มีน้ำซุปแยกเลย แต่เจ้านี้ขายมานานมากแล้วเกือบ10 ปีแล้ว เพราะว่าเราอยู่เราก็เห็นแกขายอยู่นะครับ นี่พี่ ซื้อมาให้กินยามเช้าเดี๋ยวเราดูของเฟื่องนะครับ เป็นยังไงบ้างเฟื่องมาที่นี่รู้สึก ของกินเป็นยังไงบ้าง
<laughs> ของกินแบบเดิมๆนานแล้วที่ไม่ได้กินก็ดี ก็อร่อยดีก็เหมือนเดิมรสชาติ
มีน้ำเต้าหู้ตลาดป้าคลีปลาทังโก
ก็ได้มาใช่
แล้วก็เมื่อกี้ก็กินข้าวเหนียวปลาแห้งไป
ปลาแห้ง
เนี่ยหน้าตานะครับ เทน้ำซุป
หน้าตา นี่ โอ้
สีสวยนะครับเนี่ยข้าวต้มปลากระพง
หอมหอมกระเทียมเจียว
หอมเครื่องเลยอ่ะ อันนี้เย็นเยอะแกะนานแล้วเดี๋ยวไม่เป็นไรเพราะว่าจะทำให้ท่านผู้ชมได้ดูนะว่าเป็นอาหาร ที่มันมีของอร่อยเยอะที่นี่ ขนาดในซอยในซอกในซอยก็อร่อย นะครับขายอยู่หน้าหมู่บ้านสารินนะครับถนนเจษฎาวิถีนะครับ ร้านนี้นะครับ โอ้ดูครับ
หอมมากเลย
เรียกว่า
กลิ่นหอม
โอ้หอมมากเลย เดี๋ยวนะเดี๋ยวอะไรโฟกัสอยู่
น่ากินมากเลยอ่ะ นานๆได้กินทีเนาะ
เรียกว่าข้าวต้มปลาหน้าสารินก็ยังได้เลยนะครับ
<laughs>
<laughs> ชื่อร้านโอ้สีสันนะครับเนี่ย
เมนูแนะนำ เลยแหละ
ปากซอยเราเลยอ้าวทีนี้นะครับเพื่อนจะใส่อะไร
เป็นเมนูที่เราชอบกินไง โอ้ดูปลาของเขาดิ เยอะมากเลยถุงเนี้ย
ดูเลย เนี่ย
<laughs> เยอะกว่า
ราคาเท่าไหร่ทีนี้
เราไม่แน่ไม่ได้ถามเลย
ไม่ได้ถามเนาะแต่ว่าไม่เกิน50
คิดว่า40นะ
40นะครับนี่แต่ก่อนเราซื้อ35
ใช่คิดว่าน่าจะขึ้นแล้วล่ะ
เมื่อ 4-5 ปีที่แล้วตอนนี้อุ้ย สุดยอดเลย
ดูเยอะ
อู้เนื้อปลา
เนื้อปลาดูดิ
อู้ยกอีกนิดนึงยกอีกนิดนึงโอ้เดี๋ยวนะยกอีกนิดนึง โอ้โหฉ่ำจริงนะครับอ่ะเฟื่องปรุง
เนาะ เผื่อใครอยากกินแบบเราเนาะ
ผ่านมาทางหน้าสาลินนะสาลินถนนเจษฎาวิถีนะครับ
<laughs> ผ่านมาทางนี้ แวะซื้อนะ
โคกขามนะครับ สมุทรสาครนะครับถ้าใครอยู่ย่านนี้
โมเดิร์นวิวโมเดิร์นวิว
ได้ชมนิคมออนทัวร์ก็
ปากซอยโมเดิร์น หมู่บ้าน
แวะนะครับแวะมาซื้อกันครับโอ้เนื้อปลา แล้วครับมาเฟื่องแกะอันนี้ให้แล้วคือกินไม่ต้องใส่เยอะเลยไม่ต้องใส่พริกน้ำปลา
แล้วแต่ชอบไงถ้าเกิดคนชอบรสจัดหน่อยก็เติม
เติมได้นะครับแต่ว่าผมว่ามัน
แต่อย่างเรานี่แค่นี้ก็พอว่าจะเป็นน้ำซุปแบบ
เนี่ยเต้าเจี้ยวนะครับใส่เข้าใส่พอดีเลยมันจะลงตัว
มันก็จะได้แบบรสชาติน้ำซุปแบบ กลิ่นแบบเดิมๆหอมๆอย่างเงี้ย
หอมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือไม่คาว ต้มปลาที่ไม่คาวนะครับ
ใส่ลงไปเลย
โอ้ดนได้กินของแสบครับกันบริมาสมุทรสาครกับบริกินนี่
<laughs>
นะครับก็สิได้กินแต่ กับฝีมือยายหมอนกับฝีมือเฟืองฟ้าครับ ให้ยายหมอนเบิ่งน้ำเด้อครับในคลิปนี้ อยากกินว่ายายหมอน ส่งบอกไปถึงแม่นะโอ้พอยายดม
ก็จะบ่ได้
พอยายดมยายหมอนคือสิมาคักเลยนี่โอ้ นะครับ มากินยังแสบๆก็คือหอดทางบ้านอยู่เด้อครับ
นี่ใส่เข้าไปแล้วอย่างเดียว
นะครับนี่ครับโอ้สีสันอ่ะเฟื่องลุยเลยนะครับสีสวยงาม
เฮ้ออยากให้ได้กินด้วยกันนะ
อยากให้ได้กินด้วยกันเนาะ
<laughs> อร่อย
สีหอบ่เหรอขันเมื่อดานใดสีเดหออยู่ได้นี่แต่แม่นเมื่อถึงจังหวะนะครับ
<laughs> แต่ว่า ค่ะ
ถ้าเพิ่นขายนะแล้ว
ถ้าเปิดขายยามเช้าเนาะ จะห่อกลับไปให้
ห่อแพ็คไป
อืม อร่อย
เต็มปากเต็มคำ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยเด้อครับผู้ใหญ่ใจดี
<laughs> ขอบคุณพี่ทั้งสอง
พี่ทั้งสองเลยเลี้ยงดูปูเสืออย่างดีมากๆเลยเข้ามาตั้งแต่วันแรก5 ทุ่มแล้วยังมารอรับหน้าประตูเลยครับ
<laughs> อืม
น้องจะมานะน้องก็ระเหยในระหว่างทางนะขับรถ
<laughs>
12 ชั่วโมงคือพักไปด้วยนะครับแล้วก็แวะถ่ายคลิปบ้างนะครับ
อืม
ก็เลยมาถึงช้าแต่มันก็ไม่เหนื่อยเพราะว่าเราพักไปในตัว นะครับ
แล้วก็
พี่เขานอนปกติเขาจะนอน4 ทุ่มกว่านี่เขา5 ทุ่มเขายังรอเราเลยก็ถือว่า
อืม อร่อยอ่ะ
อร่อย
พูดได้คำเดียว <laughs> แต่ว่ารสชาติมันกลมกล่อมอ่ะน้ำซุปมันก็หอม
พูดได้คำเดียวเลย ลองอยู่เลยเนาะไม่เย็นมากหรอกขนาดว่าเราโดนพัดลมด้วยแล้วก็
อืม
นี่ครับความฉ่ำของปลากระพงที่นี่นะครับปลาอร่อยนะสมุทรสาคร
ปลาไม่คาวเลย
ต้องเน้นอีกทีว่า ปลาอร่อยมากนะครับ เนี่ยปลาไม่ว่าจะเป็นเนื้อปลานิลปลาทะเลเนี่ยปลากระพงอย่างเงี้ยอร่อยนะครับเดี๋ยวผมชิม
อืม
หอมเครื่องแล้วก็น้ำซุปอร่อยนะครับ น้ำซุปหอม นะครับแล้วก็ใส่ใบขึ้นช่ายแล้วก็ขิงซอยโรยอู้หอมนะครับแล้วใส่เต้าเจี้ยวเป็นแล้วก็ไอ้กลิ่นของเห็ดหอมน่ะเห็ดหอมเขาใช้เห็ดหอมสดนะ เนี่ย มันจะหอมเข้ากันเลยนะครับเนี่ยออกมาคนละ เนี่ยหอมเห็ดหอมสดมันจะออกมากลมกล่อมอ่ะหอม ผมก็พูดได้คำเดียวว่า อร่อยเหมือนเฟื่องฟ้านะครับ แต่รสดีดีจริงๆเพราะว่าน้ำซุปหอมแล้วปลาก็ไม่คาวเนื้อปลาก็สดนะครับ แล้วปลาเนี่ยเขาลอกก้างออกดีมากเลย ชิ้นใหญ่ๆเนี่ยไม่มีก้างเลยนะครับ โอ้อร่อยนะใครแนะนำอยากแนะนำเนาะแล้วก็อยากให้ เห็นแต่เรากินแต่พวกอาหารอีสานเราที่บ้านแล้วก็วันนี้ก็เข้าเมืองมาก็อยากให้เห็นถึงหน้าตาอาหารที่นี่นะว่ามันน่ากินนะครับแล้วก็อยากส่งต่อ ให้อยากให้ เรียกมากินข้าวด้วยกันนี่แหละครับบรรยากาศแล้วก็
ข้าวเช้าของวันนี้
ตอนเช้าวันนี้แล้วก็อยากให้ร่วมเดินทางร่วมเป็นส่วนหนึ่งของ คลิปนิคมออนทัวร์นะครับว่าเราเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วไหนๆก็มากดถูกใจกดไลค์กดแชร์กันแล้วแล้วก็กดติดตามกันแล้วก็อยากให้ ส่งต่อบรรยากาศความ อะไรนะความอร่อยนะครับให้ถึงกับท่านผู้ชมนิคมออนทัวร์ทุกท่านนะครับครับเดี๋ยวอาจจะเป็นคลิปงานวัดต่อไปแล้วก็ถ้าเจออันไหนที่มันเป็นประโยชน์นะครับหรือว่ามันเป็นบรรยากาศที่ดีก็จะลงคลิปนะครับเท่าที่ทำได้ในส่วนของการเดินทางมาในครั้งนี้นะครับหลักๆเลยก็คือเดินทางมาเยี่ยมบ้านนั่นแหละครับแล้วก็ มาเยี่ยมบ้านน้องด้วยที่ซื้อบ้านใหม่ที่อยู่ประชาอุทิศนะครับก็มา2งานนะครับ เล่าเรื่องราวในการเดินทางครั้งนี้ให้ฟังนะครับส่งต่อความคิดถึงแล้วก็ส่งต่อบรรยากาศในการเดินทางมาครั้งนี้คิดถึงทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ศรีสะเกษหรือว่า ทุกภาคส่วนของประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศนะครับที่รับชมนิคมออนทัวร์นะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายนะครับสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะครับ
สวัสดีค่ะ
เนี่ยตรงนี้อร่อยนะครับเนี่ยพุงปลาเนี่ยโอ้ พุงปลากระพง